สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สุผู้สุคนจ้า <coughs> โอ้ย ไอก่อนเด้อจ้ะ เอ่อมื้อนี้จุ๊บสาวสุรินทร์กับพาพี่น้องนะคะ มาอัปเดต สวนผักนะคะ โอ้ย คือคันคอเถอะพี่น้อง เดี๋ยวเด้อจ้ะ นี่จุ๊บสาวสุรินทร์พาพี่น้องมาอัปเดตสวนผักเด้อจ้า ผักจุ๊บนะจ้ากะวานโอ้ย มันเป็นหยังคือลวกล่ะบัดนี้พี่น้องนั่น เป็นห้อยลวก จะว่าเป็นหยังนะจ้าเบิ่ง เป็นหยังดอกเด้อ อันนี้ก็เปี้ย อ่า หยังก็หึ มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศมะเขือเทศ นี่มะเขือเทศ มะเขือเทศจุ๊บกะแซะแซะมาแต่หม้องอื่นจ้ะกะมาอั่นปลูกปลูกไว้เนาะ แซะมาแต่หม้องอื่นเด้นี่ อันที่เห็นนี่ก็แซะมาจากหม้องอื่นจ้ะ อันนั้นนำ อันในสวนผักจุบอันผักชีนี่ก็หว่าน หว่านแล้วก็มีผักคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวผักกาดหืน เม็ดมันปนกันนะจ้ะ เม็ดมันปนกัน เนี่ยผักกาดขาวนี่สิแม่น มันปนกันก็เลยปล่อยให้มันอยู่จั่งซี้จ้ะ อันนี้ก็ น่าจะ เป็น เอ่อ คะน้าฮ่องเต้หรือกวางตุ้งฮ่องเต้ดอกดอกเด้อนี่จ้ะ บ่รู้จักชื่อดอกเด้อนี่ อันนี้ก็สิลูกๆก็สิเป็นคะน้านั่นตั่ว นี่จ้ะมีมีเบี้ยบักพริกขึ้นมาอีกแล้วพู้นน่ะเบี้ยพริกขึ้นมาหลายคักพี่น้อง เบี้ยพริกขึ้นมา อันใหญ่ไวคักคักจ้ะ ช่วงนี้ โตเร็วมากเลยผักชี โตไวมาก นี่จ้ะ อัน มะเขือเทศเรา กระถางนี้ก็เหมือนกัน นี่ก็มีกวางตุ้งฮ่องเต้เนาะ แม่นเขาเอิ้นกวางตุ้งฮ่องเต้รึเอิ้นหยังล่ะพี่น้องเอ้ย จักว่าเอิ้นหยังเนาะ อ่า อันนี้ต้นหอม หัวหอม หัวหอมแขกจ้ะ หัวหอมแขก นี่ก็สิลิไปกินเทื่อละนิดเทื่อละน้อยตั่วจ้ะบ่ต้องไปซื้อในเมืองเนาะจ้ะเนาะบ่ต้องออกหาซื้อดอกจ้า นี่ มีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นล่ะเนาะจ้ะ ใส่ส่ำใดใส่ส่ำนั้น นี่เด้จ้ะ ผักอันดอกไหม ดอกอันเหลืองๆไหมจ้ะ กำลังเป็นดอก อุ้ย นกก็มาขี้ใส่เนาะ ผักกำลังงามนะพี่น้อง ผักจุบกำลังงามเด้อ มาอวดผักเด้อจ้ะ ผัก อุ้ย นกอิหยังมาขี้ใส่นี่นะ คือมาเป็นตาซังแท้หนิ ขี้ใส่จั่งใดเนาะ เด็ดออกก่อนอัน เดี๋ยวจุบสิเอาดินมาเติมอยู่จ้ะ เติมให้ต้นเขามันแข็งแรง นี่ อ่าโบออกมาแล้วเหรอ นี่จ้ะ มันนั่นต้นมันสิใบมันเสียเราก็ดึงออกนะจ๊ะพี่น้อง ดึงออกไปโลดบ่ต้องเสียดายมัน เดี๋ยวเขาก็แตกใบออกมาคือเก่าจ้ะ นี่เห็นบ่ผักจุบกระปลูกใหญ่แล้วสิได้กินแล้วจ้า อันนี้ก็เป็นผักหนอกจ้าผักหนอก ขาดน้ำบ่ได้เด้ต้องใส่น้ำตลอดเด้จ้าต้องเติมน้ำตลอดกินกับลาบกินกับป่นนี่โอ้ยแซ่บจ้ะแซ่บจ้ะสำหรับผู้กินเป็นเนาะผู้กินเป็นเพิ่นก็กินแซ่บละผู้กินบ่ค่อยเป็นก็กินได้หน่อยๆจ้ะจุ๊บก็กินบ่ค่อยเป็นดอกบ่เคยกินจ้ะแต่ว่าก็ซื้อมาติดบ้านติดสวนจักจังจังว่าเนาะจ้ะเนาะก็ซื้อมาติดไว้ซื่อๆแต่ว่าคันผู้กินเป็นน่ะมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นล่ะมันก็เป็นยาเนาะจ้ะใบบัวบกสามารถทำน้ำใบบัวบกกินได้เนาะแม่นบ่จ้ะพี่น้องแต่ว่าจุ๊บก็กินบ่เป็นดอกแม่นเอามาก็มาติดไว้ซื่อๆน่ะติดบ้านติดช่องไว้ซื่อๆล่ะจ้ะอันกระถางนี่ก็สิปลูกมันฝรั่งเด้นี่ มันฝรั่งเป็นหน่อแล้ว เป็นหน่อเรียบร้อยแล้วมันฝรั่งเดี๋ยวสิเอาอันมาลงจ้ะมีสี่กระถางห้ากระถาง ลูกสาวเขาว่าสิเอาเอาลงปลูกว่าท่านนี้มาปลูกอยู่นี่อันนี้ก็เบี้ยแรดิชเด้นี่ ปลูกไว้ ปลูก ปลูกเรื่อยๆจ้ะแรดิชสำเร็จแน่บ่สำเร็จแน่ก็แล้วแต่ความสุขของคนปลูกนะจ๊ะแต่ก็บ่เป็นหยังความสุขกับการปลูกส่ำนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ผักบุ้งจ้ะผักบุ้งก็ตัดไปกินแล้วกำลังสิงอกใหม่เด้ตัดไปกินครั้งหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องอุ้ยมีคางคกด้วยพูดนะโผล่หัวออกมาดีนะไม่เป็นใช่ไม่ใช่เป็นหัวงู นี่ก็เอามาปลูกลงดิน ปลูกลงดินเบิ่งจ้ะว่ามันสิเป็นจั่งใดลงน้ำ <laughs> ถูกน้ำซัด <laughs> เปิดสายยาง น้ำก็เลยซัดไปเลย มันเลยเป็นจั่งซี้จ้ะ มีทั้งคะน้า มีทั้งอะไร หว่านเล่นๆจ้ะหว่านเล่นๆหว่านปนเปนไป มันแม่นขึ้นให้มันก็ดีกันมันมันอยู่นะมันบ่ตายนะจ๊ะ นั่นน่ะเก็บผักพี่น้อง เก็บผักไปกิน ไปนึ่งใส่ปลากอบักใหญ่เลยจ้านี่กอใหญ่คัก โอ้ไงค่ะพี่น้อง ไป